Dragon Snap ก็คือมังกร โอเค มื้อนี้ แปด สวัสดีจ้า สิพาชมสวนจ้ะ มาจ้ะ มาไปนำกัน แต่ว่าคนทำสวนบ่ค่อยสำบาย สวนก็เลยเป็นฮกๆ ฮ้างๆ จักหน่อยหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ข้างหลังนี่แม่นบักเขือเทศเริ่มสุกแล้วจ้ะ บักเขือเทศปีนี้มีอาการบ่ค่อยดีจ้ะ นี่มีเป็นเบิ่งใบเด้อจ้ะ นี่ใบสิเริ่มเป็นโรคเนาะจ้ะ เพราะว่าฝนตกดูจ้ะ ดกพอสมควรอยู่จ้ะ นี่ดก ดกเติบอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่บุจ้ะ อ้าว ดีสุกลูกหนึ่งจ้ะ
ดีถืกเผิ้งไล่จ้ะ ก็เลยต้องพากันฟ้าวไปเริ่มหม่องจุดใหม่เนาะจ้ะ
ดอกไม้ก็มีพอได้ชมอยู่จ้ะ อันนี้ดอกเขาเอิ้นดอก Dragon Snap เนาะจ้ะ ที่เขาเอิ้น Dragon Snap คือจั่งซี้จ้ะ เฮาบีบเนาะจ้ะ เฮาบีบแล้วมันก็สิอ้าปาก เห็นบ่จ้ะ เขาเอิ้น Dragon Snap ก็คือมังกร มังกรงุบปากปิดปากเนาะจ้ะ เอิ้น Dragon Snap นี่บักเขือลูกแรกจ้ะ นี่ เขือไทยลูกแรกเนาะจ้ะ ติดยากยากจ้ะ คนปลูกก็ นี่มีดอกไม้ให้ชมแหน่จักหน่อยจ้ะ มาย่างต่อจ้ะบัดนี้ เบิ่งผีเสื้อ ดอกไม้อันนี้เขาเอิ้นติโสเด้อจ้ะ พวกแมลงมักมักจ้ะ นี่ก็เทิงผีเสื้อเทิงเผิ้งหลวงจ้ะ มาจ้ะ มาต่อ นี่ สวนบ่ค่อยงามเนาะจ้ะ พอดีคนเฮ็ดทำสวนบ่สำบายจ้ะ แต่ว่าก็มีพอได้เก็บกินอยู่นี่จ้ะ นี่บักเขือเทศสุกแหน่จักหน่อยอยู่จ้ะนี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเก็บบักเขือเทศไปนำเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่เขือเทศจ้ะ เก็บผักไว้นำเนาะจ้ะ เก็บ นี่อัน ลงมาจั่งใดบุจ้ะเนี่ย ลงมา ลูกน้อยๆ ลงมา โอเค อันนี้มันแครอทเด้อจ้ะ นี่บักเขือเทศ โอเค
ปีนี้บักเขือเทศเป็นโรคเชื้อราจ้ะ เพราะว่าฝนตกดู๋ๆ เนาะจ้ะ ฝนตกนำๆ ใบมันสิออกดำๆ จ้ะ แล้วบาดนี้คันลามไปถึงลูกนี่ ลูกกินบ่ได้เด้จ้ะ แต่เสียดายคือหยัง บักเขือเทศดกๆ นี่ก็ปลูกถิ่มเสียเวลาซื่อๆ ไปจ้ะ แต่ว่าค่ะ เชื้อราลามบ่ทันได้ไปถึงลูก แต่เฮาเก็บก่อนก็บ่เป็นหยังอยู่จ้ะ ต้องฟ้าวเก็บเนาะจ้ะเนาะ
กันเดี๋ยวค่อย บ่ใส่คอมโพสต์เด้อจ้ะนี่ เขือเทศเริ่มสุกแล้วจ้ะ นี่ Come closer. นี่ เอาหน่วยนี่เนาะจ้ะ เออ หลุด หลุดหล่น นี่จ้า นี่ นี่ อันนี้ ลูกพลัม เอาไว้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่เอาใบเป็นโรคออกซะก่อน เป็นโรคหลายอยู่จ้ะนี่จ้ะ คันเฮาบ่เอาใบถิ่มนี่จ้ะ มันสิเป็นโรคจั่งซี้ เป็นสีดำๆ จั่งซี้ กินบ่ได้เลยเด้จ้ะนี่ เอาถิ่มไป นี่ต้นแครอทสิลองถอนเบิ่งเนาะจ้ะ ลองถอนเบิ่งจักหัวหนึ่ง สิได้ผลบ่ หัวนิดเดียวจ้ะ หัวนิดเดียว ไปย่างต่อย่าง เขาเอิ้นโคเจ็ดเนาะจ้ะ คือบวบฝรั่ง แต่มีคนบอกว่าเป็นแตงอีกพันธุ์หนึ่ง เบิ่งจ้ะ เบิ่ง นิกกี้ look here look นี่จ้ะ ลูกใหญ่อีหลี เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง มันซ้อนบ่ ยาวกว่าแขนเฮาอีก นี่ นี่หม่องนี่ นี่จ้ะ แต่ว่าคือสิบ่เก็บแล้วจ้ะ เพราะว่ามันเก็บไปหลายแล้ว ตอนนี้ กินบ่ทันแล้วจ้ะ กินบ่ทัน เก็บไปสามสี่หน่วย กินบ่ทันแล้ว เบิ่งบักเขือเทศก็หลาย เบิ่งบักถั่วตรงนี้จ้ะ ถั่วดีสีม่วงนี่จ้ะ นี่มื้อนี้เก็บ มื้อนี้เฮาถั่วสีม่วงจักกำเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยสีม่วงจักกำหนึ่ง สอง นี่ หลายอยู่จ้ะนี่ สีงามเนาะจ้ะเนาะ เอาแค่กำหนึ่งจั่งซี้ก็พอเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ ไปย่างเบิ่งต่อเบิ่ง สีงามเนาะจ้ะเนาะ ได้เต็มตะกร้า สิบ่เอาซุหน่วยจ้ะ เพราะว่าเฮาเก็บหลายก็คือสิบ่กินบ่หมดเนาะจ้ะ เพราะว่ามันแค่สองคน นี่อีกต้นนี่ก็มีจ้ะ มาเบิ่งต้นนี่บาดนี้ ออนซอนหลายพี่น้อง เบิ่งเด้อต้นนี้ จะเห็นบ่เนี่ย หน่วยใหญ่คัก ใหญ่อีหลี พุ้นบักเขือเทศเพิ่มอีก สุกเพิ่มอีก เดี๋ยวเก็บบักเขือเทศอีกจักลูกนะจ๊ะ โอเค เก็บบักเขือเทศต่อจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเด็ดใบ ใบจั่งซี้เด็ดถิ่มเนาะจ้ะ เด็ดถิ่มซะก่อน นี่ต้องฟ้าวเก็บเด้อจ้ะ คันบ่ฟ้าวเก็บ คันเป็น
คันเป็นโรคเชื้อรานี่เนาะจ้ะ มันสิไปลามถึงผลไม้กินบ่ได้ ต้องฟ้าวเก็บจ้ะ
พันธุ์นี่ Can you see it? พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ชื่อว่าซันโกเด้อจ้ะ แซ่บแซ่บ นี่พันธุ์โปรดจ้ะ แซ่บอีหลีเด้ แนะนำจ้ะ แนะนำ ไผมักบักเขือมันสิออกหวานๆ เนาะจ้ะ หวานๆ ส้มอมหวานจ้ะ แต่ว่าพันธุ์นี้คิดว่าเป็นพันธุ์ Gardener Delight สีออกสีแดงจ้ะนี่ คนละพันธุ์เนาะจ้ะ นี่ โอเค เขือต้นปีจ้ะ เขือเทศต้นปี เอาไปเฮ็ดซอสล่ะคือจ้ะ เบิ่งกันจ้ะ อันนี้ก็แม่นถั่วเพิ่มจ้ะ นี่เป็นถั่ว ถั่วพุ่มเด้อจ้ะ อันนี้สิออกหน่วยทีหลังละนี่ หน่วยสีม่วงจ้ะนี่ อันนี้ผักชีลาวหลายหลายจ้ะ ปีนี้ปลูกผักชีลาวหลาย แต่บ่ได้กินซ้ำ บ่มีคนกินนำ มาจ้ะ มาต่อ นี่บักเขือเทศกับผักมีเพิ่มจ้ะ อันนี้บักเขือเปราะเนาะจ้ะ บ่ทันได้มีหน่วย บ่ติดหน่วยจักเทื่อ มัน สลัดจ้ะ สลัด อีกรุ่นนี้จ้ะ บักแตง แตงกวาจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ลูกแตงกวา ต้นก่อนนี่มีสองลูก มีสองลูก นี่เริ่ม นี่จ้ะ เอานี่ลูกใหญ่กว่าหมู่เฮา แตงกวาเนาะจ้ะนี่ แตงกวาอีกหน่วยเนาะจ้ะเนาะ โอเค นี่ โอเค มื้อนี้ เดี๋ยวบักเขือเทศนี่เพิ่มอีกเนาะจ้ะ นี่ เขือเทศนี่ไปเพิ่มอีก ไปเฮ็ดที่อาหารเที่ยงพอดี มื้อนี้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่ บักถั่วหลายๆ ดกๆ จ้ะ แต่มื้อนี้ผึ้งเมืองทรงเป็นตาดุๆ จ้ะ เดี๋ยวสิเอาอันนี้ให้สามีไปเฮ็ดอาหารเที่ยงเนาะจ้ะ มื้อนี้ส่ำนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งผึ้งแป๊บหนึ่งแล้วก็โอเคเนาะจ้ะ ปีนี้แตงกวาก็ดกจ้ะนี่ พันธุ์เขาเอิ้นเบอร์ปี้ล่ะจ้ะ กินแล้วบ่
อืดท้องเนาะจ้ะ แต่ว่าพันธุ์นี้ต้องปอกเปลือกจั่งสิกินได้จ้ะ เปลือกมันสิขมแล้วก็หนาจ้ะ
ถั่วดกดกจ้ะปีนี้ ถั่วดกถูกใจคัก แต่ว่าผึ้งปีนี้ก็ดุจ้ะ มึง ผึ้ง ผึ้ง นี่มึงจ้ะ ขายแบบเอาเงินใส่ ให้ใส่กล่องเองเนาะจ้ะ กล่องที่จริงวางอยู่หม่องพี้จ้ะ นี่จะเป็นดอกไม้เฮาเอาใส่แล้ว ให้เพิ่นเอาเงินใส่กล่องเองจ้ะ นี่กล่องอยู่นี่เนาะจ้ะ ได้อยู่จ้ะ ได้เงินอยู่ ขนาดบ่สำบายปล่อยถิ่มไว้แหมจ้ะ ได้อยู่เด้จ้ะนี่ นี่เนาะ นี่นับให้เบิ่ง 5 ปอนด์จ้ะ โอ้ย ดีใจหลาย ห้า หก เจ็ด <laughs> นิดหน่อยจ้ะ แต่ว่าก็ดีใจ แปดเนาะ แปด เก้า ได้เก้า ได้ 10 ปอนด์ ได้ 10 ปอนด์กับ 30 สตางค์พะนะ โอ้ย ดีใจคักจ้ะ แค่นี้ก็ดีใจ เล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้ะ เฮาเฮ็ดเองก็ดีใจเนาะจ้ะ นี่ ต้นไม้ลามหมดแล้วจ้ะ บ่ได้ดูแล บ่สำบาย แต่ว่าก็ขายได้จ้ะ โอเคจ้า หวัดดีจ้ะ บ่ฮู้สิได้กินบ่บุจ้ะปีนี้ โอเคจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่แวะเข้ามาชม สวัสดีจ้า